ดิวอริสราเซบาสเตียนประกาศข่าวดีตั้งท้องแล้ว บอยปกรณ์บอกรักครั้งนี้ทุ่มเทยืนยันไม่ได้คลั่งรัก ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ เอม สาธิดา แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
วันนี้ขับรถออกจากบ้านลืมไปเลยว่าวันนี้คือวันจักรี
โรโล่งเลย
อุตส่าห์รีบ
ค่ะ
นะเออวันนี้หลายๆคนก็อยู่บ้านนะฮะแล้วก็ทำงานบางคนก็ทำงานด้วยเหมือนกันเหมือนกับเราสองคนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่หยุดก็ดูรายการของเราก่อนนะครับอ้าวมาดูข่าวแรกนะฮะหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับคุณดิวอริสราแล้วก็คุณเซฟเซบาสเตียนนั่นเองนะฮะคือทั้งคู่เขาก็คบกันแล้วก็เหมือนแบบก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นกันไปนะฮะ
อืม อืม
เรื่องราวของการจุดพงจุดพลุใช่ไหมล่ะ
ใช
นะเขาก็มีเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับวันนี้ทางรายการของเรา
่
Pop News Daily ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายคนเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคู่รักสุดหวานอย่างคุณดิวแล้วก็คุณเซฟเนี่ยเขาลงคลิปใน ไอ จี ประกาศว่ากำลังจะมี baby แล้วนะครับพร้อมกับเผยโฉมหน้า baby ในท้องด้วยงานนี้เหล่าคนบันเทิงก็เข้าไปอวยพรแล้วก็ร่วมยินดีกันเพียบเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยคุณดิวแล้วก็คุณเซฟยังได้จัดงานแสดงความยินดีคือตอนแรกเนี่ยพี่ฟังมาเมื่อเช้าพี่ดาด้าเขาเป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกร
ใช่กับพี่แข
ปรากฏว่าพี่ดาด้าก็เหมือนแบบได้รับบีฟมาว่าอ๋อนี่คืองาน Hen Night แต่เขาก็งงว่าเอ๊ะ
อืม
Hen Night ทำไมมาจัดช่วงแบบกลางวันปรากฏว่าก็มีเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์พิธีกรด้วยว่าอุ้ยเขาประกาศข่าวดีเลยว่ากำลังจะมี
ค่ะ
baby ด้วยนะเมื่อวานนี้ก็มีคนสนิทประมาณร้อยกว่าชีวิตมาร่วมยินดีนะครับแล้วก็เห็นว่ามีเหมือนแบบ lucky draw ด้วยนะคือคล้ายๆกับว่าให้เราทายว่าเพศเนี่ย
ใช่
baby จะเป็นเพศอะไร
เหมือน Baby Shower แต่ยังไม่ใช่
คือมันเหมือนแบบกึ่งๆใช่ไหมเออแล้วก็เห็นว่ามีของรางวัลด้วยนะถ้าใครทายถูกนี่ของรางวัลมูลค่า
เออ
สองหมื่น up
โอ้
น่าอิจฉานะครับคือเขาก็บอกว่าชี้แจงเลยว่านี่คือไม่ใช่งานมั่นแต่มันคืองานเลี้ยงแสดงความยินดีเฉยๆนะฮะบอกว่าขายออกแล้วซึ่งก็เซอร์ไพรส์บอกคนที่รักว่ามี baby แล้วนะครับทั้งนี้คุณดิวยังบอกเพื่อนๆผู้ใหญ่หลายคนที่ไม่ได้เชิญมาในงานน่ะไม่ต้องน้อยใจไปเดี๋ยวงานมั่นงานแต่งเชิญแน่นอน นี่
แต่ว่าจริงๆ คู่นี้เขาไปขอแต่งงานกันแล้วนะ ถ้าเราติดตามข่าวก็คือช่วงต้นปี
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าช่วงกุมภาก็คือที่ดูไบ
อืม
ก็เห็นแล้วเป็นคลิปที่เขาแบบทะเลทรายแล้วก็ขอกันแต่งงาน
ทะเลทรายแล้วคุณเซฟเขาก็แต่งเต็มเหมือนกันนะมีแบบ
แต่วันนี้ก็ ใช่
ที่โพกหัวใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละ
ถูกเป็นเป็นชุดของที่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยละกันนะคะว่าจะเป็นแต่ถ้าดูอิโมจิคุณผู้ชมเป็นเด็กชายนะ
อืม เหรอ
แล้วแต่เราก็ไม่มั่นใจไม่กล้า
เอาปะล่ะเราลองเราลองแทงสวนเล่นๆไหม
ไม่เอาไม่เอาเราสวนทีไรเราพังทุกทีเลย
<laughs> เออนะฮะก็คืออ่ะยินดีด้วยนะครับแล้วก็บางคน่ก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวเตรียมเก็บหมาเอาไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ใช คุณยังอีกเดี๋ยวก็โดน
เหรอ
เออไม่พูดไม่เล่น
ไม่เผื่อเขาจะจุดพลุยินดีเราจะได้สบายใจในการออกมาดูพลุโดยไม่ต้องเป็นห่วงน้องหมาไงว่าจะตกใจหรือเปล่า
เอ็มว่าเขาน่าจะ เขาน่าจะเลิกจุดไปสักพักหนึ่ง
อ๋อเหรอ
สำหรับเรื่องพลุอ่ะไปต่อก่อนที่เราจะไปหลายประเด็นกันมากกว่านี้นะคะเรื่องราวของอีกหนึ่งซุปตาตัวน้อย
ครับ
ลูกชายของแม่กรอ๋อคุณพ่อกรแล้วก็แม่ลิต้านี่ดูสิน่าเอ็นดูมากเลยนะ
อืม
คือกลายเป็นซุปตาท่านหนึ่งไปแล้วค่ะสำหรับน้องกวินนั่นเองนะคะ หลังทั้งคู่เนี่ยควงกันมาออกงานแฟชั่นโชว์นี่
นี่น้องให้เลขใช่ไหมหนึ่ง
ให้เลขหนึ่ง <laughs> ก็ได้อัปเดตพัฒนาการนะคะอายุหนึ่งขวบของน้องกวินบอกว่าตอนเนี้ยน้องรับงานโฆษณาแล้วนะจ๊ะ
หนึ่งศูนย์
หน้างานคือ happy มาก ไม่งอแง ไม่กลัวคนนะคะ โดยทั้งคู่ยังขอบคุณทุกคนด้วยที่เอ็นดูน้องกวินนะ ฝากคุณพ่อ เขาบอกว่าอยากมีอีกคน
อ๋อเหรอ
อืม จะเป็นยังไงอ่ะไปฟังกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ็นดูเอ็นดูกวินนะครับ ก็คือแบบว่าใครรักลูกเราเราก็จะปลื้มยิ่งกว่ารักเราหลายเท่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ดูเอ็นดูกวินตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ขวบหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห แสดงเก่งมากคือลิต้าตกใจคือทุกทีมงานตกใจลูกค้าตกใจเลยอะค่ะ ก็คือแบบเขาทำธรรมชาติของเด็กก็จะน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่งอแงเลยไม่ร้องเลย
เขาไม่ร้องเขาไม่ร้องเลยแต่ต้นจนจบพ่อแบบปลื้มมากครับ
เราแบบไม่ไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะทำได้เหมือนกัน ออกจากบ้านก็จะบอกเออวันนี้เรามามาเล่นนะคะ ก็ไม่ได้ก็เรามาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปเล่นแบบยิ้มแย้มตบมือคือแบบทำได้ยังไงเราก็ไม่ร้องไห้เลย ก็แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว happy มาก ตอนนี้แม่ว่างมากเลยค่ะ ก็ ไฟเขียวไหมคะ
ก็แล้วแต่เขาเลยครับ ก็ใช่ครับ
ค่ะ คุณกรณ์ก็อยากมีลูกอีกคนนึง ใช่ อยากรับค่ะ อาจจะมีช่วงว่างๆอยู่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
พอเรามีเราก็มองว่าลูกเราน่ารักที่สุดเนอะถ้าเราเราก็อยากมีคนหนึ่งอยากให้เขามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืมสำหรับอีกหนึ่งประเด็นนะฮะครบรอบแต่งงานสองปีนี่เขาบอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ต้องรอเทศกาลไม่ต้องเอ่ยปากขออะไรก็ได้รับการเซอร์ไพรส์ไม่หยุดโอ้โห
ม ค่ะ ตายแล้ว คนโสดอย่างเราเนี่ย
นี่แถมต่างฝ่ายเนี่ยต่างสาดความหวานใส่กันต่อหน้าสื่อแบบไม่ยั้งด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตกันและกันนะครับใครเห็นก็ต้องตาร้อนอะโมเมนต์เนี้ย
อืม
ที่สุดในโลก ทำดีกว่านี้อีกไม่ได้แล้วอะ คือแบบจริงๆคือแบบ คือไม่คาดหวังว่าชีวิตเราจะได้เจอคนที่เขาดีกับเราขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่เขาดูแลเราดี มันมันแบบมันเติมเต็มชีวิตเราทุกอย่างเลยอะค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบสุภาพบุรุษเป็นเจน t l e แมนคอยดูแลเราคอยดูแลลูกของเราคือเป็นช่วงชีวิตที่เราก็ไม่คิดนะคะว่าเราจะได้มาเจอผู้ชายหนึ่งคนที่เป็นพ่อของลูกแล้วเขารักเราแล้วเขาดูแลเราดีมากๆแล้วให้เกียรติเรามากๆ
คือต้องขอบคุณเขาจริงๆ เพราะว่าคือเขาเต็มที่มากตั้งแต่ตั้งแต่ตอนท้องเลยจนว่าลูกออกมาอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนว่าทุกวันนี้เวลาส่วนตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยกให้ลูกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาตัวเองอะไรเงี้ยก็คือทำหน้าที่แม่ได้ดีมากแล้วขอบคุณแล้วนอกจากดูแลลูกก็ดูแลผมตลอดอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจที่ได้เรียกลิต้าว่าคู่ชีวิตครับ
โอ้โห
ดูแล้วผมรู้สึกสลดมากเลย ผมอยากได้ยินภรรยาผมบอกกับผมแบบนี้บ้าง
อ้าวแต่เขาบอกว่าเจอคู่รักที่ดีคู่ชีวิตที่ดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ยิ่งกว่านั้นต้องถามภรรยาคุณอู๋ว่าตอนนี้ถูกรางวัลที่เท่าไหร่
สองตัวท้ายยังไม่เฉียดเลยนะฮะ คือคุณกรณ์นี่เขาเพียบพร้อมจริงๆ แล้วก็คู่นี้ผมมองว่านี่คือกิ่งทองใบหยกของจริงนะ
อืม
ทั้งหล่อ
ค่ะ
นิสัยดี นิสัยรวยด้วย
อืม
นะครับอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า ช่วงหน้ามาดูข่าวของไบรท์วินกันบ้าง
ค่ะ
เห็นว่าไม่ได้ออกงานคู่กันมานานเหมือนกันนะฮะ เป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ
มาอยู่กันต่อค่ะ ช่วงที่สองในรายการ Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้มาอัปเดตข่าวของคู่จิ้นคู่นี้เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนคิดถึงไบรท์กับวิน เพราะว่าเขามีซีรีส์คู่กันมาใช่ไหมมีภาคต่อมาแต่หลังจากนั้นด้วยโควิดต่างๆทำให้พวกเราไม่ค่อยได้เห็นเขาออกอีเวนต์ร่วมกัน
ครับ
นี่เลยล่าสุดนะคะควงคู่กันออกอีเวนต์ออกทีไรห้างแตกทุกทีนะคะเขาเขาบอกว่าในรอบหลายเดือนเลย เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ไม่มีงานคู่กัน และเห็นว่างานเดี่ยวของแต่ละคู่เนี่ยก็ไม่ค่อยมี
เป็นไปได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ คืออาจจะเป็นการเร่งถ่ายซีรีส์ของแต่ละคนด้วย แล้วเขาก็มีซีรีส์ เอฟ โฟร์ ที่เล่นด้วยกันด้วย
อืม
แต่งานนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอแฟนๆ เพราะว่าแฟนๆ ก็ไปกันแบบเยอะมากๆนะคะ ส่วนวันคล้ายวันเกิดของวินวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณไบรท์เขาก็เป็นสายเปย์นะจ๊ะ เปย์ให้เป็น iPad เลย ส่วนวินเองเขาบอกว่าลุ้นเหมือนกันว่าเพื่อนจะให้อะไร พอเปิดออกมาถูกใจมากๆเลยค่ะเราก็ต้องถามคุณไบรท์หน่อยว่าอ้าวทำไมถึงซื้อ iPad ให้ไบรท์บอกว่าสังเกตจากการอ่านบทการทำงานของวิน คิดว่าเขาน่าจะชอบแล้วก็ดีใจ ส่วนเรื่องอาการป่วยของวินนะคะที่ผ่านมาก็คือเขาเป็นอาหารเป็นพิษ
ครับ
ท้องเสียไป สิบ วันนะคะจนต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลถึง สอง วัน ตอนนี้กลับมาหายดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณหมอก็เลยให้งดกินของดิบ ก็แนะนำให้กินเป็นของสุกๆของร้อนๆไปก่อนนะคะเขาบอกว่าตอนป่วยนะทำน้ำหนักลงไปถึง สี่ กิโลด้วยกันค่ะ
นานเหมือนกันครับคือ
ครับจริง จริงๆไม่ใช่แค่งานคู่กันครับงานเดี่ยวก็ ก็ก็นานแล้วเหมือนกัน
ก็นาน
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับเราก็มีบ่นๆบ้างแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แต่ว่าเหมือนเขารู้ใจเลยก็
ก็
จัดให้ผมเลยครับ
ถือว่าเลือกได้ดีครับ
เลยดีเลยดีเลยเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้วแล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
ครับใช่ครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะไปสบายที่นั่นแต่ว่าด้วยช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราเราเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย
เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ฉลองวันเกิดในโรงพยาบาลครับผมกลับมาแล้วครับตอนนี้คือหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับหายแล้วครับหาย
อืมหล่อเนาะทั้งคู่เลย
ไม่ได้ฟังสิ่งที่เขาพูดเลยใช่ไหม
กำลังกำลังบอกว่าเพลงใหม่เพราะว่าไม่ได้ฟังจริงๆมัวแต่นั่งมองหน้าน้องๆหน้าตาน่ารัก
เออแต่ก็เข้าใจนะที่แบบคุณวินเขาก็
อืม
happy นะเขาได้ iPad ใช่ไหมเวลาอ่าน่บทอย่างเงี้ยเวลาถ้าสมมติใช้สมาร์ทโฟนจอเล็กๆมันจะแบบปวดตามันต้องเพ่ง
ใช หรือถ้าเป็นกระดาษมันอาจจะเปลืองเพราะว่าบทมันหนา
ครับ
ก็เป็นของขวัญที่น่าจะถูกใจทั้งคนให้แล้วก็คนรับด้วย
เดี๋ยวพี่ว่าวันเกิดน้องเอมพี่จะซื้อไวต้าลักซ์ให้
โอ้ดีเลยค่ะ
บำรุงสายตาเพราะเราบางทีอ่านสคริปต์จากจอสมาร์ทโฟนจอเล็กๆไง
ถูก ไม่ต้องรอเดี๋ยวเอ็มซื้อเองเลยดีกว่าคุณหนู
ครับผม
อืม
อ่ะเลิก tie-in แล้วมาเข้าข่าวกันต่อนะครับเรื่องราวของเฮียบอยปกรณ์นี่เขาว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กไปนิดนึง
<laughs> ค่ะ ไม่นิดหรอกมั้งพี่บอยเนี่ย
อืม คือพี่บอยก็เมื่อกี้เปิดดูอายุพี่บอยสามสิบเจ็ดแล้วนะแต่ว่าพอมาคบ้กับน้องเฟย์ใช่ไหมจากเฟย์ฟางแก้วนะครับก็ถูกเพื่อนๆเนี่ยเขาแซวกันว่าพี่บอยกลายเป็นคนคลั่งรักไปแล้วนะครับพี่บอยก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ถึงขั้นคลั่งรักอะไรขนาดนั้นแต่แค่ทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้มากๆตอนนี้เนี่ยสถานะกับน้องเฟย์ก็ยังเป็นช่วงศึกษาดูใจกันอยู่ไม่รีบร้อนเป็นแฟนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็
โอ
เรียกว่าทำตัวเด็กลงเพราะว่าอยากจะเหมือนแบบหันด้านเด็กเข้าใส่กันเออมันจะได้แบบเข้ากันกระหนุ่งกระหนิงอะไรแบบนี้ไง
อืม เขาก็ห่างกันหลายปีอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหมเกือบสิบปีอยู่คู่เนี้ย
ครับ คือพี่บอยก็บอกว่าส่วนตัวมีทั้งมุมเด็กและมุมผู้ใหญ่แหละแต่ว่าก็จะหันด้านเป็นเด็กเข้าชนนั่นเองนะฮะมีการใช้เสียงสองบ้างเวลาคุยกัน
คือผมอะก็ไม่ได้ว่าคลั่งรักอะไรมาก ผมก็บอกว่า ก็โอเคมีความรัก แต่ว่าเราก็รักแบบพอดีพอดีครับผม คือคือความจริงแล้ว ผมทำตัวเด็กลงไหมคือด้วยด้วยตัวผมเองอ่ะผมก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่บ้างอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็มีความเด็กในตัวบ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว คือแค่ว่าเวลาคุยกับเฟย์เราก็เออเลือกเลือกมุมที่ว่า เออมีความเป็นเด็กคุยกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทนุถนอมมากขึ้นในการในการคุยกับเขา ยังเป็นคนที่คุยกันอยู่ครับผมสมมุติถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเป็นแฟนขึ้นมาจริงๆเดี๋ยวก็ถ้าเกิดโดนที่พี่ถามผมก็คงบอก แต่ว่าณวันเนี้ย ยังยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจัดรายการแล้วเราใช้เสียงสองแบบเนี้ยคนดูเขาจะโอเคไหมพี่อู
พี่ว่าเขาไม่น่าจะแค่เปลี่ยนช่องนี้เขาปิดทีวีใส่
<laughs> บาบอแต่เข้าใจว่าเวลาคนมีความรักมักจะใช้เสียงสองเสียงสาม
ฮะ อืม
คุยกับแฟนมันก็น่ารักดี
ใช่แต่เวลาพี่คุยกับลูกพี่ใช้เสียงแปด
ยังไงยังไง
เอ้ยไม่ต้องแล้วทีมงานบอกว่ารีบเดี๋ยวช่วงหน้ามีศิลปินด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับปลั๊กไฟนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาร้องเพลงสดๆให้เราได้ฟังกันด้วยเจอกันช่วงหน้าฮะ
โอเค อืม
ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่ารู้เป็นอะไรหรือเปล่ามีการอะไรใช่ไหม ดูเหมือนเธอจะไม่ไหว ในฉันลองแต่ที่หน้าผาก ใครทำลายอีกแล้วก็บอกตั้งกี่ครั้งที่เธอไม่บอกแม้พยายามจะปิด แต่ฉันก็ดู มองเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก เพราะทุกครั้งที่ฉันได้ปลอบโยนฉันรู้ว่าเธอเป็นยังไง เวลาที่โดนทำร้ายฉันก็เป็นแค่เหมือนปรอทที่มีค่าแค่ตอนเธอไม่สบาย แค่เท่านั้น แม้จะเป็นได้แค่นั้นฉันก็จะไม่ไป ไหนแม้ว่ามันจะเจ็บตอนที่เธอ หายไป ฉันคงทำได้แค่นี้ทำหน้าที่คอยปลอบใจ ที่ทำให้เธอหายดีแต่ไม่อาจทำให้เธอไม่หายไป
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
โอ้โ
ับ สวัสดีครับ
ต้อนรับ
ห
ผม
น้องปลั๊กไฟเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Pop News Daily ของเราด้วยนะฮะแหมเรียกว่าเหล่ท่อกันแต่เช้าเลยนะฮะ
เนาะใช่ไหมแล้วร้องเพลงเพราะมากๆขนาดตอนเช้าเลยต้องชื่นชมเลย
หล่อเท่มาก เดี๋ยวขออนุญาต
ขอบคุณครับผม
เอ่อเชิญน้องปลั๊กถอยหลังอีกหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะตกไฟนะครับอืม
เดี๋ยวขยับขยับนิดนึง <laughs> อ่ะก่อนอื่นให้ปลั๊กไฟแนะนำตัวหน่อยแล้วก็อธิบายชื่อเพราะว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงชื่อปลั๊กไฟ
ครับ
สวัสดีครับผมปลั๊กไฟนะครับผมจากค่ายซองแคมนะครับโปรเจกต์ Lonely Season นะครับเจ้าของเพลงปารอดนะ
อืม
อืม
ครับผมส่วนชื่อปลั๊กไฟ
อืม
อืม
ตั้งมาได้ไงคือต้องถามคุณแม่เลยครับผมเพราะว่า
คือมาตั้งแต่ต้นเลย
ใช่มา
อ่ะถ้างั้น
ใช่ไหม
ตั้งแต่ตอนต้นเลยครับผม
เดี๋ยวเรา ให้ทีมงานโฟนอินคุณแม่นะฮะ
เดี๋ยวก่อนครับผม
อ๋อ
แต่ตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่รู้คุณแม่จะตื่นหรือยัง
ค่ะ เดี๋ยวปลั๊กไฟถือไมค์ให้พี่หน่อยโอเค
อ๋อ
ตอนนี้เช้าอยู่ไม่รู้คุณแม่จะตื่นหรือยังครับผม
ครับ โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ได้คำตอบจากคุณแม่แล้วไลน์บอกพี่นะฮะ
อืม
<laughs> ได้ครับ
เออทีนี้
แต่เพลงเมื่อกี้คือแบบถ้าเราติดตามในโซเชียลจะได้ยินบ่อยมาก
อืม
ใช่ไหมคะ วันนี้ก็มาร้อง
โดยเฉพาะใน TikTok ใช่ปะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับผมก็จะมีจริงๆผมก็ปล่อยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
YouTube TikTok ครับผมแล้วก็ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นจุก
อืม
Spotify อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยครับมีทุกช่องทางจริงๆครับผม
อุ้ยแต่ว่าเพลงเขาใน
อืม
YouTube เพลงปลอดนี่คือล้านวิวล้านกว่าแล้ว ใช่ปะ
ใช่แล้วครับผมเพิ่งปล่อยมาได้ประมาณสองเดือนแบบเพิ่ง
เฮ้ย
สุดยอดมาก
สองเดือนเลยครับตอนนี้ก็ล้านจะล้านสามแล้วครับผมใช่
เอาละ อืม
อืม
ครับ
เป้าหมายต่อไปสิบล้านก่อนแล้วเดี๋ยวขยับไปร้อยล้าน
<laughs> สาธุ
ใช
อะไรแบบนี้
่ <laughs>
ได้ครับเดี๋ยวถ้าถึงสิบล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเชิญพี่เอมกับพี่อู๋ไปเป็นพระเอกและนางเอก เอ็มวี
โอ
อ่าเชิญคนนั้นไป
้ ตาย
featuring ดีกว่าครับ คนนั้นเขานักร้อง
<laughs>
นี่เออ
เอาคนใดคนหนึ่งแต่ไปพร้อมกันไม่ได้
ทำไมครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตีกัน
อ๋อได้เนี่ยเราจะเชิญพี่เอมพี่อู๋ไปร้องเพลงด้วยแล้วก็ไปแสดงด้วย
ฮะจะเป็นปรากฏการณ์ยอดวิวติดลบนะฮะเออแต่ว่า
ได้ <laughs> อาถามถึงชื่อเพลงหน่อยคุณหนู เพราะว่าชื่อเพลงตอนแรกพี่ฟังประหลอดทำไมถึงชื่อนี้
ใช่ มันไม่ใช่สารประหลอดที่เป็นพิษใช่ไหม
ไม่ใช่ครับประหลอดเหมือนเป็นประหลอดวัดไข้
อืม
ใช่ครับที่มาที่ไปคือเหมือนแบบ เอาง่ายๆเลยนะครับเราจะจับประหลอดขึ้นมาวัดไข้ก็ต่อเมื่อเราไม่สบาย
อืม
อืม ตัวร้อนเรารู้สึกว่าเราไม่
ใช่มันเหมือนเพลงผมคือเหมือนเราอะครับจะมีค่าแค่ตอนเธอแบบไม่มีใคร
อืม
ใช
อืมแล้วบา
อ
่
งทีไม่ได้เป็นประหลอดแบบอมใต้ลิ้นด้วยเป็นแบบหนีบจักแร้ด้วย
ืม
<laughs> ใช่มันสามารถใช้ได้สองอย่างหนีบจากแร้ก่อน
หรือว่าบางทีเสียบทวารหนักก็ได้
แล้วมาอมใต้ลิ้นต่อ อาได้
นะฮะ
ไม่ติดครับผมไปแต่ละอย่างครับผม
แล้วแต่รูปแบบ <laughs> นอกเรื่องไปไกลกลับเข้ามาอ่านเนื้อเพลงนี้เล่าถึงอะไร
เออ
เนื้อเพลงก็เป็นที่ปรึกษาครับ
อืม
ครับ
เป็นคนคอยปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยใช่พอเขาหายดีเขาก็หายไป
อืม โอ
อ้
เออเออเอือ
ม
ใช่
คมคาย
แต่หลายคน
พอเขาพอเขากลับมาป่วยอีกหรือกลับมาแบบไม่มีใครอีกก็ค่อยนึกถึง
ค่อยนึกถึงเรา
หยิบถึงประหลอดอีก
เราใช่ก็เหมือนเนื้อเพลงที่บอกว่าฉันก็เป็นแค่เหมือนประหลอด
อืม
มีค่าแค่ตอนเธอไม่สบายแค่
อืม
ครับ
เท่านั้น
เออเป็นเพลงที่เข้ากับยุคโควิดเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
ยุคนี้เราก็ต้องใช้แบบเอ่อประหลอดวัดคงวัดไข้กันไปซิงเกิลหน้าเจลแอลกอฮอล์ไหมฮะ
ได้ครับจริงๆเราจะเตรียมไว้แล้วมีเจลฮอเพลง เอ ที เค ก็มา
อ๋อ
เออเดี๋ยว
ใช
เหรอ
เป็นซี่รีส์ไงคุณหนู
เออดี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 
นับไปเลย ทีนี้ยอดวิวดีขนาดนี้ปังขนาดนี้เราจะได้เห็นมิวสิกวิดีโอไหมปลั๊กไฟ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมอาจจะแบบว่ามีแบบว่าตอนนี้กำลังอาจจะเล็งนักแสดงอยู่อย่างที่บอกว่าสิบล้านปุ๊บ
อ่า เอาละเล็งนักแสดงหนึ่งละ
น้องเอมเขาบอกไม่คิดค่าตัวนะ
<laughs>
ได้คุณหนูยุค
อ่ะถ้าสมมติว่าพี่ถ้าพี่เอ็มบอกไม่คิดค่าตัวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มถ่ายเลย
ยุคนี้
ครับผมตรงนี้เรื่องของเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก
โอ้โห พี่
ใช่ครับผม
จะได้เอ็ม วี เพลงหนึ่งเนี่ยคือ
เอ้ยลงทุนเยอะนะ
ดูทุนก่อน
ทีนี้พี่อะคุ้นเสียงเรามากเลย
เออ
วันนี้อาจจะใส่แมสเห็นหน้ากันไม่ชัดเราเคยประกวดใช่ไหมมา
อืม
แล้วมาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ยังไง
ใช่ อ่ะจริงๆแล้วก็ผมมาร่วมโปรเจกต์ได้เพราะว่าพี่เวทป้าชวนมาแต่จริงๆผมก็ประกวดมาหลายรายการแล้วมันจะเป็นหาคู่ดูเอท
ค่ะ เออ
เออ
เออลองคู่พี่ออฟ
กับพี่ออฟปองศักดิ์ใช่ครับผม
อย่างนี้เคยประกวดแบบแข่งหุ่นยนต์ทำหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ไหมฮะหรือว่าอันนี้เฉพาะสายร้องเพลง
อืม พี่อู๋ไป เดี๋ยวคุยเอง เดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยเอง
ผมประกวดเฉพาะสายร้องเพลงอ่ะผมเริ่มจากหาคู่ดูเอ็ด
ครับ
อ่า
ร้องคู่กับพี่ออฟมาก่อนแล้วก็มา
อ๋อ
ค่ะ
Stage Fighter แล้วก็มาปิดฉากด้วยรายการร้องข้ามรุ่น
อ๋
ใช่แล้วพอดีว่า
อืม
อ
พี่เวทป้าครับผมเป็นคณะกรรมการพอดีเขาเลยชวนมาว่าแบบตอนเนี้ยพี่กำลังทำค่ายเพลงอยู่ชื่อว่า
ค่ะ
Song Camp
อืม
ใช่แล้วก็มีโปรเจกต์
อืม
Lonely Season อะไรอย่างเงี้ยป้าสนใจจะมา
เป็นศิลปินในค่ายพี่ไหมใช
เข้าร่วมในโปรเจกต์ไหม
่ ผมเลยบอกว่าสนใจครับผม
อืม
ใช่เหมือนแบบเราเดินทางการประกวดมา ก็นานแล้วมันเหลืออีกหนึ่งความฝันที่เราเราอยากจะทำนั่นคือเรามีเพลงเป็นของตัวเอง
อืมอืมเข้าใจ
ครับ
อืมแล้ววันนี้คือต้องถือว่าเพลงประสบความสำเร็จมากกับ
นี่ ใช่
นี่คือซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมแล้วหลังจากนี้ล่ะมี plan ยังไงบ้างจะทำงานปล่อยเพลงต่อไปหรือว่าจะโปรโมทเพลงนี้ต่อแล้วมีมิวสิกวิดีโอเราวางไว้ยังไง
จริงๆก็ plan ก็โปรโมทเพลงนี้ครับผมแล้วก็อาจจะมีมิวสิกวิดีโอใช่ครับอย่างที่บอกก็เดี๋ยวพี่เอ็มไปเป็นนางเอกนะ
อืม
ครับ
อันนี้พูดจนพี่จะเชื่อแล้วนะพี่จะ
ครับผม
ส่วนพี่อู๋เนี่ยสามารถไป
พี่ล็อกคิวแล้วนะ
ดูกล้องยกของในกองถ่ายได้
ได้ครับเพราะว่าหุ่นอย่างพี่อู๋นะอย่างพี่อู๋นี่ต้องเป็นคนยกของ
นะ ครับผมขอบคุณมากอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเชิญกลับเลยนะฮะ
ไม่ได้สุดท้าย
ยอมยอมอ่ะเดี๋ยว
<laughs> ได้
นี้
สุดท้าย
เดี๋ยวพี่อู๋เนี่ยไปเป็นพระเอกด้วยอ่ะ
ฮะ ฮะ เหรอโอเคถ้า
เออ
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราติดต่อผ่านไลน์กันหลังไมค์
ได้ครับ
นะครับทีนี้เดี๋ยวให้ฝากก็แล้วกันวันนี้เวลาของเราน้อยจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องปลั๊กไฟฝากผลงานกับแฟนๆ
ค่ะ
Pop News หน่อย
ครับผมยังไงปาก็อยากฝากทุกท่านนะครับผมสามารถฟังเพลงปลอดได้นะครับแล้วก็เพลงจากน้องๆในค่ายของผมนะอีกห้าเพลงได้นะครับผมในทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับผมแล้วก็ทาง YouTube Song Camp นะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Song Camp นะครับ ไอ จี แล้วก็แอปพลิเคชัน TikTok ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากฟังเยอะๆฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม
ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
เยี่ยมเลยเพราะมากขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ฮะ
นะค
นะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่าหมดเวลา
ะ
ผม
แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้น้องปลั๊กไฟเต้าเสียบแล้วก็รางปลั๊กต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะมาก
เพราะทุกครั้งที่ฉันได้ปลอบโยนฉันรู้ว่าเธอน่ะเป็นยังไง เวลาที่โดนทำร้ายฉันก็เป็นแค่เหมือนประหลอดที่มีค่า